สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายชโลธรนะคะ เอ่อ อากรแสตมป์คืออะไรนะคะ ถ้าไม่ได้ติดอากรแสตมป์ในสัญญาจะมีผลอย่างไรนะคะ อากรแสตมป์เนี่ยก็เป็นภาษีตามประมวลรัษฎากรประเภทหนึ่ง จัดเก็บ เอ่อ จากการกระทำกิจกรรมต่างๆ ก็คือ เอ่อ ตาม เอ่อ บัญชีอากรแสตมป์ในประมวลรัษฎากรนะคะ ซึ่งตามประมวลรัษฎากรมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด เนี่ย เอ่อ บอกว่า เอ่อ ตราสารใดที่ไม่ได้ปิดอากรแสตมป์จะใช้ต้นฉบับคู่ฉบับ คู่ฉีก หรือสำเนาตราสารนั้นเป็นหลักฐานในคดีแพ่งไม่ได้ จนกว่าจะได้เสียภาษีอากร โดยการปิดแสตมป์ครบถ้วนตาม เอ่อ อัตราในบัญชีท้ายหมวดอากรแสตมป์ค่ะ กรณีตัวอย่าง เอ่อ ของบัญชีอากรแสตมป์นะคะ ก็อย่างเช่น เอ่อ ค้ำประกันนะคะ ก็ เอ่อ ถ้าจำนวนเงินเกิน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็ติดอากรแสตมป์ สิบ บาทนะคะ เอ่อ แล้วก็อย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะคะ ก็ เอ่อ สัญญากู้ยืมเงินเนี่ยต้องติดอากรแสตมป์ หนึ่ง บาทของจำนวนเงิน สองพัน บาทนะคะ เอ่อ ผู้ที่ต้องมีหน้าที่ติดก็คือผู้ให้กู้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อติดอากรแสตมป์แล้วจะต้องมีการ เอ่อ ขีดค่าอากรแสตมป์นั้นๆด้วยเพื่อที่จะไม่ให้นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ กรณีที่ไม่ได้ปิดอากรแสตมป์ในวันที่ทำสัญญากัน เอ่อ แต่ เมื่อมีการ เอ่อ เอาคดีมาฟ้องต่อศาลนะคะ ก็ มีการปิดอากรแสตมป์และขีดค่าในภายหลังนะคะ อันนี้จะสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งได้ ส่วนกรณีที่มีการปิดอากรแสตมป์ เอ่อ ครบถ้วนตาม เอ่อ บัญชีอากรแสตมป์นะคะ เอ่อ แต่ไม่ได้มีการขีดค่าอากรแสตมป์ตามที่กฎหมายกำหนด เอ่อ อันนี้ถือว่า เอ่อ ตัวสัญญา สัญญากู้เงินดังกล่าวเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้ปิดอากรแสตมป์ไม่อาจรับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งได้ตามประมวลรัษฎากรมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด อะค่ะ ก็คือมีผลเท่ากับว่า เอ่อ ทางโจทก์เนี่ยไม่มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ เอ่อ โจทก์ก็ฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้นะคะ เอ่อ อันนี้เป็น เอ่อ แนวคำพิพากษาฎีกานะคะ เป็นฎีกาที่ สี่ห้าเจ็ดสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ก็คือสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเมื่อติดแล้วเนี่ยต้องมีการขีดค่าอากรแสตมป์นะคะ อย่าลืมนะคะ เอ่อ อากรแสตมป์เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ไหนนะคะ ก็ เอ่อ ซื้อได้ที่หน่วยงานราชการนะคะ ที่บางที่เขาก็เอามาขายอะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็น อันนี้ซื้อได้แน่นอนก็คือสำนักงานที่ดินค่ะ แล้วก็ เอ่อ กับสำนักงานสรรพากรนะคะ เอ่อ หรือจะเป็นอาจจะเป็นร้านขายของชำร้านเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางที่ก็อาจจะมีการ เอ่อ บวกราคาเพิ่มไปนิดหน่อยอะค่ะ ก็ส่วนไปรษณีย์เนี่ยไม่มีขายนะคะ ไปรษณีย์ก็คือเป็นแสตมป์ธรรมดาที่ติดจดหมายอะค่ะ หากมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย หรือว่าต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายหรือคดีความ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่างๆ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
หากชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ